ร้านข้าวไหม
นายไม่ยินถ่ายด้วยล่ะ แป๊บนึง โอ้ ตัวสัตว์เนาะ สวัสดีครับ แวะผ่านมาพอดีพอด่านครับด่านสภ.แหลมฉบังนะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเป็นด่านอย่างนะครับ โอ้เก็บพอดีเลย เอากำลังเก็บพอดีเลยฮะ เก็บโลเขานะ เก็บโลครับเนี่ย เก็บโลวะ ตั้งโดนแล้วบ่นี่ อ๋อนะครับ อ่านี่เป็นด้านในสภ.แหลมฉบังครับผม อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรไหมครับนาย
อ๋อมาสอบถามพอดีผ่านมานะครับผมเออมาสอบถาม
เรื่องอะไรเอ่ย
เห็นด่านนะครับผมก็เลยมาสอบถามนะครับผมเออตั้งกี่โมงครับนี่
อ่ะ เอาเอา ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อ๋อสิบเอ็ดโมง
สิบโมงครึ่ง
ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ อ่า นะครับ อันนี้อันนี้เป็นด่านอะไรครับเนี่ย
ด่านกวดขันวินัยจราจรของโรงพัก
อ๋อ อ๋ออ๋อเหรอ
ลงระบบ ที ที ซี ซี เรียบร้อยอยู่
อ่า
ที่ได้อนุมัติจากผู้การหนู จากไหนเรามาจากไหนเนี่ย
ครับผม
หืม
อ๋อเป็นประชาชนนะครับอยากมาสอบถามเฉยๆ
อ๋อสอบถามเฉยๆ
แวะมาเยี่ยมชมเนาะ
อ่า
อ่าแวะมาเยี่ยมชมเฉยๆอันนี้จะเลิกแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวสักพัก
อ่าผมขอตรวจสอบหน่อยนะ อ่า นะครับ เป็นด่านอ่าแหลมฉบังนะครับสภ.แหลมฉบัง นะครับ เป็นด่านจราจรนะครับ พอดีบังเอิญขี่รถผ่านมานะฮะ อ่าจะเก็บด่านพอดีเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเมิ่งป้ายนะครับว่าเป็นป้ายยังครับ อันนี้ครับ จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับสภ.แหลมฉบังนะฮะ นะครับ นี่นะครับผม นะครับ ปฏิบัติการนะครับตามนี้นะครับ ตามที่ป้ายเลยครับ อ้าว นะครับ นี่ครับเป็นป้าย จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนะครับของสภ.แหลมฉบังนะครับ เอานะครับ ครับ พอดีเขา กำลังจะเลิกนะครับกำลังเก็บพอดีนะครับเรียกตรวจกวดขัน วินัยจราจรนะครับเป็นด่านของสภ.แหลมฉบังนะครับอ่า เอาฝั่งโน้นกับมีครับฝั่งนั้นครับผม โน้นครับ ฝั่งโน้นนะครับครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อคืนแวะมา แวะผ่านมาธุระแถวนี้ครับ ก็เห็นด่านพอดีนะครับ อ่านะครับ เนี่ยครับ ก็เลยอ่า เลยเทคโน อ่าแหลมฉบังนะครับ มาประมาณสัก นะครับอันนี้ครับ นี่ครับอยู่หนาเลยครับ เจอไฟแดงผ่านมาก็เจอด่านพอดีเลยครับข้างหน้าครับจากสภ.แหลมฉบังนะครับ ครับผม นี่อ่าเป็นด่าน น่าจะเป็น เห็นว่าเป่าแอลกอฮอล์เลยมั้งครับ นะครับ เนี่ย นะครับ นะครับผม ของสภ.แหลมฉบังครับผม จุดตรงนี้ก็ผมพักก็ผ่านมาบ่อยนะครับ แต่ไม่ไม่ทันสักทีนะครับ ไม่ทันสักทีนะครับ เออ พอดีวันนี้มาก็มาเจอพอดีนะครับ ผ่านมาหลายรอบแล้วก็ ว่าจะลงมาเยี่ยมชมสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ทันสักทีนะครับ นี่ครับ เป็นด่านจราจรครับผม ฝาก ติดตามน้ำในเด้อครับฝากติดตามฝากกดไลค์น้ำเนี่ย ฝากแชร์ด้วยครับ ฝากแชร์ไปด้วยครับ ของสภ.แหลมฉบังนะฮะ นะครับ จากสภ.แหลมฉบังนะฮะ อันนี้เป็นเป็นด่านจราจรครับ อ่า ป้ายมีซ้ำนี่นะครับ แจ้งผู้บังคับบัญชาโทรนะครับ เป็นยังเป็นในศูนย์สามแปดอยู่เลยครับผม อ่า เดี๋ยว อ๋อมีอยู่ครับผม อ่า นะครับ ตามป้ายนะครับ นี่ครับ ร้อยตำรวจเอกวิชาญนะครับ บุญแก้วนะครับ อ่ะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหกแปดห้าแปดหกเก้าหกเก้านะครับ อ่าครับ ของสภ.แหลมฉบังนะครับ อ่า อันนี้คือกล้องนะครับ กล้องตัวหนึ่งนะครับ ก่อนต่อด่านจะมีกล้องตัวหนึ่งนะครับ แล้วไฟทั้งนั้นนะครับ กล้องตัวหนึ่งนะครับ ผม อ่า ฝากแชร์ด้วยครับ ตั้งสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่งถึง
พอยังเดี๋ยวจะได้แจ้งเลิกด่าน
เจ็ดโมงครับ
พอยัง
อ้าว
นะ
ครับ
โอเคถ้ามีอะไรก็สอบถามได้นะ
เชิญ ได้ครับ ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับครับ
อันนี้ผมแวะมาแค่เยี่ยมชมไม่เฉยนะ
ครับ ได้ได้
ไม่ว่ากันนะ
ถ้ามีอะไรผิดอะไรก็แนะนำได้นะ
อ่า ครับครับครับมันดีแล้วนะครับ
อ่า
ที่ตั้งด่านนะ อ่ากวดขันวินัยจราจรนะครับ อ่า เจ้าหน้าที่จะ เลิกแล้วครับวยี่สิบสี่แล้วนะ อ่าแค่นี้นะครับ เราพอดีบังเอิญมีธุระนะครับเราจะไปธุระด้วยนะฮะ อ่า นะฮะ
นี่มาช้าจังเลยจะได้
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ตั้งตั้งสิบโมงครึ่งนะหนุ่ม
ครับผมเออ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ถ่ายได้ไม่มีปัญหา
ครับครับ
ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะ
อ่าเราอยากรู้เราก็มาตรวจสอบมาเนาะมาสอบถามได้เนาะ
อ่า เผื่อมีอะไรออกนอกลู่นอกทางเราจะได้บอกกันได้นะ
อ่า ครับผม อ่าโอเคครับผม
โอเค
ครับผมอ่างั้นเราก็แค่ข้อ ไม่มีข้อบกพร่องประการใดนะฮะ อ่า ฝากติดตามนักรบด่านเถื่อนด้วยนะครับ ฝากสวัสดีที่ป๋า ป๋าด้วยนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะ เนี่ย เก็บด่านพอดีครับเก็บด่านแล้วครับพอดีบังเอิญผมจะไปธุระนะครับก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับพอดีผมจะไปธุระนะครับทั้งคืนนั่นนะครับ อ่าบังเอิญมา ตอนอ่าท่านกำลังจะเก็บด่านนะครับ ตั้งอ่าสี่โมงครึ่ง อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับอ่า เราจะไปธุระต่อนะฮะ ฝากติดตามนักรบด่านเถื่อนน้ำนะครับ โอ้ยหอนไหล หอนครับพี่น้องสภ.แหลมฉบังนะครับอ่า โอเคครับ จะไปธุระต่อนะครับ พอดีมีธุระครับ กะบังเอิญขับรถผ่านมากับมาพอด่านพอดีเลยนะครับจากสภ.แหลมฉบังนะครับ อ่าเราก็ลงมา ไลฟ์สดอ่าครับให้พี่น้องประชาชนเบิ่งนะครับการทำงานการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อาจากเจ้าหน้าที่ของสภ.แหลมฉบังนะครับเมื่อกี้ก็สอบถามท่านไปแล้วนะครับ เออก็คุยพูดจาก็โอเคก็ดีนะครับจากสภ.แหลมฉบังนะครับ อ่า มีการตั้งด่านเออลดอุบัติเหตุนะครับ อ่ามันก็ดีนะครับมันก็ ดีนะครับที่ ออกมาตั้งด่านปฏิบัติหน้าที่นะครับจากสภ.แหลมฉบังเนาะนะครับ เออสอบถามท่านท่านก็พูดจาโอเค ก็พูดจาดีนะครับก็เว้าดีนะครับอ่า จากตามไปตามอย่างเลี้ยวก็ เขาก็ได้ถ่ายตามไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ อ่าจากเหตุงานอ่าจากเจ้าหน้าที่สภ.แหลมฉบังนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีป๋าเป่งครับผม เอาตอนนี้อยู่ใส่นอกป๋า <laughs> นะครับ ก็ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดในขณะนี้นะครับ อืม การเป็นมาการเหตุงาน การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ตำรวจสภ.แหลมฉบังนะครับ อ่ะ นี่ก็ขอ ปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันด่านหน้าครับถ้ามีด่านอีกเขาจะไลฟ์สดให้เบิ่งอีกครับ ถ้ามีนะครับพอดีผมจะไปธุระก่อนนะครับ ปิดการไลฟ์สดแค่นี้ครับผมสวัสดีครับป๋า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมบ๊ายบาย